ล่าสุดนะคะ มีคนเอาคลิปพี่หมวยไปขายในเพจปลอมด้วยค่ะ แล้วไปขายคอลลาเจนตัวนี้นะ โปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย คือจะบอกว่าตอนนี้นะคะยังไม่มีนโยบายโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเลยนะทุกคน ถ้าใครไปเจอเพจปลอมนะคะ แล้วเป็นคลิปของพี่หมวยนะ ช่วยกด report ช่องนั้นให้พี่หมวยด้วยนะทุกคน ตอนนี้นะคะในเพจนะคะ โอ้โห ปลอมเกือบจะทุกเพจเลยค่ะทุกคน ออกมาเตือนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็อย่าเห็นแค่ของถูกค่ะทุกคน ของเขาดีขนาดนี้สารสกัดดีขนาดนี้ไม่มีขายถูกแน่นอนค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ กดติดตามในช่องพี่หมวยไว้นะคะ แล้วก็มาซื้อในช่องพี่หมวยได้เลยค่ะ เพราะว่าตะกร้าของพี่หมวยเนี่ยเป็นตะกร้าจากทางแบรนด์โดยตรงเลย ส่งตรงจากบริษัทค่ะ ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในช่องพี่หมวยนะคะ ก็จะมีคูปองส่วนลดนะคะ มาให้กับเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เป็นคูปองส่วนลดจากทาง TikTok ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ คอลลาเจนของแบรนด์ BioActiveplus นะคะทุกคน กดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าหน้าคลิปพี่หมวยตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าทานดีมากค่ะทุกคน